สวัสดีค่ะก็ทีนี้เราก็มาต่อกันด้วยการห่อปอเปี๊ยะนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แกะ คือปอเปี๊ยะแผ่นปอเปี๊ยะที่เราไม่ได้ทำเองคือมาสำเร็จรูปแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ เราก็เอามาอืม ปอเปี๊ยะแผ่นมันจะบางมากนะคะถ้าใครอยากจะแบบ ให้ห่อได้ง่ายแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนคืนหนึ่งหรือว่ายังไงก็ได้ก็แล้วแต่นะคะทีนี้ก็มาฉีกเอาตรงกลางเลยค่ะเนี่ย เพราะแผ่นปอเปี๊ยะมันจะเห็นไหมคะบางมากแล้วมันจะแตกนะคะเห็นไหม ทีนี้เราก็มาฉีกเอาตรงกลางที่มันง่ายๆนะคะก็ค่อย นี่ค่ะฉีกไปทีละแผ่นนะคะมันจะได้ง่ายนะคะ แต่แผ่นที่แตกเราก็สามารถที่จะดัดแปลงได้นะคะว่าเราจะห่อแบบไหนนะคะ นี่เห็นไหมแตกตรงกลางเลยเห็นไหม คือมันแตกนะคะเพราะว่าเขาทำมาบางมากเนี่ยค่ะ การห่อเราก็ฉีกออกแผ่นที่แตก เสียเลย นะคะ ก็ ก็ออกไปนะคะ โอ้แตกเลยนะคะ ก็เอาแผ่นที่ไม่แตกแล้วกันเนาะ เพราะบางแผ่นถ้าเราฉีกไม่ดีนะคะถ้าเราแกะมันไม่ดีมันจะแตกนะอุ้ย มันจะแตกเยอะมากนะคะ มันจะห่อยากนะคะ ก็เอาแผ่นที่ไม่แตกแบบนี้มานะคะเนี่ยอืม พยายามก็ค่อยดึงมันออกนะคะเพราะแผ่นมันบางมากนี่ก็ วิธีการห่อก็ ใส่แค่ช้อนเดียวนะคะ ตักไม่ไส้มานะคะถ้าเป็นไส้ของที่เมืองไทยเราก็ใส่เห็ด เห็ดหูหนูนะคะเห็ด เห็ดหูหนู ลงไปหน่อยนึง หอมใหญ่ก็แล้วแต่นะคะถ้าเป็นไส้ของเมืองไทยแต่นี้แล้วแต่ไส้ของลูกค้าที่พี่ริดาทำนะคะหรือแล้วแต่ ลูกค้าสั่งนะคะว่าเขาชอบแบบไหนบางคนเขาแพ้นั่นแพ้นี่ก็อย่างที่พี่ริดาบอกนะคะก็แล้วแต่เขาสั่งนะคะก็วิธีการก็คือเนี่ยนะคะตั้งแบบนี้นะคะ ให้เป็น สามเหลี่ยมสามมุมนะคะแล้วก็พับลงไปเห็นไหมคะ เห็นนะคะ ตั้งกล้อง โอเค นี่คือการห่อนะคะก็คือพับตรงพับตรงกลางเลยนะคะพับตรงกลางเนี่ยค่ะพับนะคะ พับตรงกลางแล้วก็รีดมันนะคะ รีดมันแล้วก็จับ จับให้แน่นตรงกลางนะคะจับให้แน่นเขาจับให้แน่นตรงกลางแล้วก็ หมุน นะคะหมุน หมุนไปสักสองสามรอบนะคะเพราะนี้แผ่นแล้วแต่แผ่นปอเปี๊ยะมันจะใหญ่หรือจะเล็กนะคะแผ่นปอเปี๊ยะนี่บาง บาง บางยี่ห้อมันก็เล็กมันก็ใหญ่นะคะเราไม่ได้ทำเองนะคะถ้าเราไม่ได้ทำแผ่นปอเปี๊ยะสด ทีนี้หมุนไปสักสามสี่รอบ พอเวลาหมุนเนี่ยจับไส้มันไปด้วยนะคะจับให้มันเท่ากันนะคะเสร็จแล้วก็พับนะคะ พับมุมนะคะพับอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะพับมุมอย่างนี้เก็บมุมนะคะพับเก็บมุมนะคะถ้าจะห่อให้ลูกค้าเพราะว่าบางทีก็กินแต่ มันดูดูที่วิธีการห่อด้วยนะคะว่า บางคนเขาลูกค้าบางคนเขาก็บอกว่า เออบางรายบางเจ้ากินแต่แป้งนะคะไม่มีไส้เลยอะไรอย่างนี้เออเพราะเขาจับมุมไม่เป็นนะคะเพราะจับ จับไม่โดนไส้นะคะต้องจับไส้นะคะแต่อย่าจับแน่นมากแน่นมากก็เวลาทอดมันก็แตกนะคะมันก็ไม่สวย เนี่ยค่ะจับไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆจับมุมตรงนี้นะคะแล้วก็บีบไปแล้วก็ หมุนไปนะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงตรงนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ สามเหลี่ยมที่ตรงหัวมุมนะคะ เราจะใช้น้ำหรือใช้ไข่ ใช้ไข่นะคะ ติดเอาก็ได้นะคะแต่ของพี่พี่ใช้น้ำนะคะเพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาไม่ทานไข่นะคะ เขาแพ้ไข่นะคะ พี่ก็จะใช้น้ำ ใช้น้ำก็ติดแล้ว คือใช้น้ำเอาก็ติดนะคะเพราะว่าไม่ไม่แผ่นปอเปี๊ยะนี่ไม่จำเป็นต้องทาไข่ก็ได้แต่บางคน ถ้าทาไข่อ่ะมันจะมันจะมันจะติดกว่านะคะแต่ว่าทาน้ำก็ติดนะคะเพราะว่าลูกค้าบางคนนี่เขาไม่ เขาแพ้ไข่ค่ะ ของพี่ริดาเนี่ย ก็เลยลูกค้าที่ที่สั่งมาเนี่ยเขาแพ้ไข่นะคะเขา เขาแพ้ไข่แล้วเขาก็สั่งให้ใส่แต่ เอ่อแครอทนะคะ ผักของเขานะคะพี่ก็ต้องทำตามที่เขาสั่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วิธีการห่อนะคะก็ใช้น้ำติดเอาก็ได้นะคะเห็นไหมคะติดแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ได้แผ่นปอเปี๊ยะที่สวยงามนะคะติดแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ได้ขนาดนี้ค่ะ มันก็พอดีนะคะเวลาเวลาเขาทอดมันก็กรอบกรอบกับแป้งแล้วก็ไส้เราก็พอดีข้างในนะคะไส้ก็แค่ช้อนเดียวพอนะคะ Det er snakker om rulle, hvordan rulle, øh, vårrull, hvordan lage vårrull, ok? Sånn. Så, så når du steker, så blir det akkurat sånn, så det blir, når du steker vårrull, det blir ikke sprekke ut. Det er kjempegod vårrull. Men uh, jeg tenderer like å ha på inni. Er noen som allergi mot den, mot den, mot den, så dem, dem har ikke på. Så om noen som allergi mot egg, så trenger ikke egg og rulle vårrull. Sånn. Så bare bruke vann, så det er greit. Ja.
Det er rispapir, ikke sant? นี่นะคะ สำหรับแผ่นที่แตกนี่พี่ดาก็ดัดแปลงนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราก็สามารถดัดแปลงได้นะคะ ก็ฉีกออกมา เออ แล้วก็ โอ้โห มัน บางบางยี่ห้อมันทำแบบ ทรมานมากเลยค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ มันไม่รู้จะห่อได้หรือเปล่า ถ้ามันแตกอย่างนี้นะคะ ถ้ามันแตกอย่างนี้คงใส่คงต้องทิ้ง แต่พี่ดาจะลองทำนะคะ แต่มันก็ไม่สวยอะค่ะ ถ้าเอาไปทำขายลูกค้านะคะ เราก็ต้องทิ้งอะ นี่เวลาเวลาการซื้อแผ่นปอเปี๊ยะเหมือนกันต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาบางบางบางที่เขาแช่แบบ เอาไปแช่แข็งไว้แบบ แบบแตกเลยอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แตกแบบนี้ถ้าแตกตรงกลางแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ทิ้งเลยค่ะ เนี่ยเราเสียเลยนะคะสี่สิบแผ่นนะคะเนี่ย พี่ริดาจะใช้แบบห้าสิบแผ่นมากกว่าค่ะ แต่วันนั้นเขาหมดนะคะ ก็เลยไม่มี ก็เลยต้องใช้แบบสี่สิบแผ่นไปนะคะ เออ ก็เนี่ยค่ะ เราก็ต้องพยายามหามุมนะคะ ตามองไม่ค่อยเห็นด้วยนี่ หามุม Det vi vi må forsiktig når det vi river ut den rispapir for vårrull så เอ่อถ้าคนที่ทำชำนาญแล้วก็คือลอกลอกตามข้างๆมันก่อนนะคะ ลอกตามขอบมันก่อนนะคะ แล้วมันจะง่ายนะคะ เนี่ยเห็นไหมดึงเลยเห็นไหมคะทีนี้มันก็ไม่แตกแบบนี้นะคะ Vi vi forsiktig og så vi bare ta rund ta rund kanten først. Da blir det lettere. Ser du? Ta rund kanten først. Da blir det lettere. Lette å rulle. Sånn. Sånn. Ja. อืม นี่นะคะ ก็มาดูกันแผ่นที่สองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วิธีการทำห่อปอเปี๊ยะของพี่นะคะ หลังจากที่ไส้เย็นแล้วนะคะ ถ้าไส้ร้อนห่อไม่ได้นะคะ ไส้ร้อนมันจะแตกนะคะห่อไม่ได้ต้องระวังก็ช้อนเดียวพอนะคะ เนี่ยค่ะไส้นิดเดียวพอนะคะหนึ่งช้อนช้อนโต๊ะค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเห็นไหมคะมีเนื้อมีอะไรเรียบร้อย ของพี่ลิดานี่จะเน้นเนื้อหน่อย แล้วก็ก็บอกเอาผักน้อยๆ ก็คือ ก็ใช้แต่แครอทเห็นไหมคะแครอทเนี่ยก็ต้องขูดเป็นผงๆของเขานะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ ก็เห็นไหมคะก็พับลงไป พับไปตรงกลางเลยนะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ แล้วก็มันก็จะสวยด้วยเวลาทอดนะคะ เนี่ย เวลาพับตรงกลางก็บีบนะคะ Når du ruller så du må uh, uh, gjøre det imellom her. Ser du? Imellom. Ja. Dette er kanten. Og så prøve å holde den litt hardt. Litt grann hardt, så skjer sammen ut sånn. Ja. Og så rulle. En, to, tre.
Skicka tre gånger. Og så blad imellom. Blad imellom. Og så prøv å ta den inn, fordi når du steker så det blir ikke sprekke ut. Og så rulle. นี่นะคะ ก็ตามที่พี่ลาบอกนะ Og så rulle sånn. Rulle sånn. Og så da det er kanten her. Da bruker du vann. Sånn. Bruker du vann. With, with noen som alle allergi egg. Det blir så det kunden min, hun har allergi mot egg, så kan ikke bruke egg. Noen som kan bruke egg, og så rulle og så sammen. Men du, du kan også bruke vann. Noen som har allergi egg, så bruker jeg vann isteden egg. Sånn. Så ferdig. นี่นะคะ สวยไหมคะ Ja, fin. Så sånn. Det blir vårrull. นี่นะคะ พยายามพับมุมให้สวยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือวิธีการห่อปอเปี๊ยะนะคะ สิบนาทีแล้วก็ พี่กริดาก็มาบอกกันวิธีการทำปอเปี๊ยะนะคะ Det vårrull som jeg forteller dere og gjør. Ok. Da vi ser neste film. Tusen takk for følge med. Ha det bra. ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ